ปฏิเสธแต่ก็อุ้ยเนี่ย
เป็นไร
น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กไอบอกว่าแม่นสเปกว่าสั้น
จริง
ครับเว้ย
อยู่ที่
เฮ้ย สมดีใจว่าแม่นผู้ชายหอมหัวว่าสั้น
โอ้
นี่
อะ
คิดถึงหนูเหรอทำไมมาหา
คิดถึง
เนี่ยปฏิเสธแต่ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวโขก
หัวโขกแล้วนึง
แม่ช่วยหน่อย หัวโขกเตียงทำไมซนแบบนี้
โอ้
อุ้ยเจ็บจริงๆเลือดบริเวณอีกละอุ้ยทำไมเจ็บหัวอีกแล้ว
บอกว่าสน
เอาก็พี่เนโสดแหมทุกคน
ครับ
หนูก็โสดเหมือนกัน
นี่
เอานี่อะไร
บ่าวแฟนเขาหยอกกันน่ารัก
ตัวนี้เหรอ มีแต่ว่า อยู่ที่
เฮ้ย
อยู่ที่
เฮ้ย พี่เน
อะไร
แล้วเขาก็บอกเป็นแฟนกันแล้วหอมหัวกันได้ยังไงอีกล่ะ
หอมหัวเลยพี่คัดจมูก
เอาเหรอนึกว่าหอมหัวกูก็ดีใจเมิดก็ดีใจเมิด
โอ้ ย
ก็ดีใจเมิดว่าเป็นผู้ชายหอมหัวว่าแม่นะคะ
คัดจมูก
นะคะจมูกอีกที เนี่ย
คัดจมูกคัดจมูก
ผสมว่าดีใจแล้วค่ะ ผสมดีใจว่าเป็นผู้ชายหอมหัวว่าซ่าน
โอ
นี่
้
เนี่ยบอดอกแค่ใบอุ้ยอย่าหอม
เดี๋ยวดิ สาหัวยัง <laughs> ดมดูด้วยนะยังไม่สระใช่ไหม
สาดแล้ว
ยังไม่สระใช่ไหม
ฟุกมานี่ฟุกมานี่มานั่งนี่มานั่งนี่น้อง มานั่งนี่
ครับ
เขาบอกว่า EP แรกอะอยากให้ไปอีสานฟุกไปไหม
อุ้ยผมไปครับ
ถ้าเป็นแบบสีซ่าพาตะลุยแต่ว่าไปตะลุยแดนอีสานไปจำมา
พี่เนไปไหม
พี่เนไม่อยากไปอ่ะ
ไปดิบ้านเนทอยู่นั่นไม่ไปแน่
โอ้ บ้านผมก็ไปบ้านครูเบียร์อยู่นั่นผมไปได้ไง
เอ
เ
อ
เออ
ออ
โอ
เออ้
เอ็นดู
ผมไปครับผมไปครับ
ไปไหมไปไหมนี่เขาถามว่าอยากไปไหม
ไปไป ป้าป้าครับจะไปอีสานครับป้าป้ามามีครับ เขา
ล่าสุด
ว่าฟิวพอไม่รู้ผมเลยละ
อ้าวเหรอ
บอกดิ
เล่นเสร็จทิ้งจะไปเฉย
บอกดิ
ทำไมอะ
มามีมามีมามีใหม่สวยมากเลย
มามี เมียใหม่ป้าโคตรสวยเลยวันนี้ป้าพาไปเดินเล่น
โอ้ยหาแตกดู แนมอย่างหนาเคยแนมสุดเลยเอามาไก่ไร เขาสิว่าวันนี้ไปยังกันคือนางแนมหนากันสละอุ้ยไอ้หยอกหยอก ปลาเคือนปูเคือนแม่หนูก็ไปหานะยุควันเสาร์อาทิตย์
นั่นแหละ เดี๋ยวพี่จะไปหา
งั้นเอาพวกสีซ่านี่ไปเลย
เดี๋ยวพี่จะไปหาปลาไม่ใหญ่
ไม่ยายอะไร ไม่ยายอะไรอีกแล้ว
หอมเลยใจเย็นให้เกียรติน้องหน่อยครับน้องเป็นผู้หญิง
ครับว้ายว้ายว้าย พี่เน่นะ
เป็นไร
น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กไอายบอกว่าแม่นสเปกว่าสั้น นี่
โอ้โหเต็มหน้าเลย
ถูกต้องไหม เอ้ยแล้วเลิศว่าสั้น
เลย เอ้ยเราเลิศ
จำได้จำได้ จำได้จำได้เคยลิปซิงเคยลิปซิงจริงๆน้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กไอายบอกว่าแม่นสเปกว่าสั้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ครับ
อุ๊ยเขาไม่
อะไร
พี่เนยทำไมต้องหันไปไม่ต้องหันมา จริงๆคนอีสานเขาเป๊ะอยู่แล้วถูกต้องค่ะเขามันเป๊ะอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหกู ขอโทษครับ
อย่าแผ่วเอื่อยไปให้สุดว่าสั่นเออเลิศเขามันเป๊ะอยู่แล้วนะคะ
เออไปให้สุดแล้วหยุดที่เป็นแฟนกัน
หรอ
ครับ ครับ ครับ
ยัง
เอายังเหรอ
สินก็มีนะเขื่อนลำเปล่าผู้บ่าวให้มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็นล่องลอยแล้วใจน้องขาดกระเด็นสนะสักแสนเลยนะ
บ่แม่นมา